สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พามาดูเพื่อนต้นจำปาดะนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยนะฮะต้นจำปาดะ เราปลูกเข้าไว้คู่เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องดูแลหญ้าออกบ้างนะครับ ถ้าหญ้าเยอะเกินไปเนี่ย ก็จะไปแย่งอาหารนะฮะ อีกไม่นานครับก็ได้กินลูกครับจำปาดะ ถือว่าต้นสวยมากเลยนะครับใบที่เหลืองๆเนี่ยเราจะเด็ดออกบ้างนะครับ เนี่ยวิธีการปลูกไม่ยากนะครับ ต้นจำปาดะสองต้นเนี่ยนะครับ เราปลูกจากเม็ดเลยนะครับ เอาเมล็ดเอาเม็ดเข้ามาปลูกนะครับผม ส่วนด้านหลังเราก็จะเห็นเป็นต้นกล้วยต้นโหระพาแล้วก็ต้นสละอินโดนะครับ ที่เราปลูกมานะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่ฉีดยาฆ่าเพลี้ยฆ่าแมลงบ้างนะครับ เพื่อต้นจำปาดะเนี่ยจะได้เติบโตขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ